สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำร้านอาหารอินเดียนะคะ ชื่อว่า Mint Leaf นะคะ อยู่ที่ดรุมคอนดราดับลินของเรานี่เองค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ จัดตกแต่งสวยงามดูฮารุฮารามากเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ที่นั่งก็แยกเป็นส่วนตัวดีมากค่ะนะคะ แล้วก็ที่ไฮไลท์เลยนะคะ พอดีป้าหนาแงนไปข้างบน <laughs> ก็จะเห็นหลังคานะคะ หลังคาโปร่งแสงนะคะ โปร่งใสมากเลยค่ะ อันนี้เป็นออเดิร์ฟนะคะที่ทางร้านนะคะ เขาจัดไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนแครกเกอร์นะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มอยู่สองอันนะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็นเครื่องเคียงนะคะ เป็นหอม แล้วก็เป็นเหมือนกับ cucumber เป็นแตงจ้ะ เราก็จัดการกันเลยนะคะ ชิมกันก่อนเลยค่ะนะคะสำหรับออเดิร์ฟที่เขาจัดไว้ให้อันนี้ฟรีนะคะเพื่อนๆ
ต้องตักเลย
แบบมาจุ่มน้ำจิ้มนะมาจิ้มน้ำจุ่ม
อืม
ข้าวผักเสร็จด้วยนะ แต่ว่า
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นต้นหอม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันจะทำให้แบบว่าดับกลิ่นเครื่องอันนี้
ไม่กินไม่กินอันนั้น อืม
อืม
yummy
อื
Very nice.
ม
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ ไม่ใช่อาจารย์
เออ คล้ายๆเนาะ
จากนั้นมาดู starter ที่เราสั่งนะคะ เป็น Special Mixed Platter นะคะ ก็คือเป็นรวมเลยนะคะ มีไก่ค่ะ มีเนื้อไก่นะคะ หมัก เครื่องเทศของเขานะคะ แล้วก็เป็น เนื้อแกะนะคะ เนื้อแกะ บดอะค่ะ แล้วเขาทำเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็จะมีหอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็หอมแดง
จะอร่อยหรือเปล่า
หอมแดงของฝรั่งนะคะเพื่อนๆอร่อยมากเหมือนกันค่ะ
ลองดูว่า
ไอตัวนี้นะคะ
ลองดู
Lovely
ไหน
Lovely
ลืมบอกไปค่ะ มีกุ้งตัวใหญ่อยู่ตรงกลางด้วยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ มีแจมอยู่ตัวหนึ่งจ้ะ นอกนั้นก็จะเป็นไก่แล้วก็ แลมซะส่วนใหญ่นะคะ เนื้อแกะค่ะ
นานๆจะมีแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญดังด้วยเนี่ย อืม import จากเมืองไทย
วันนี้เรามาทานอาหารอินเดียเนื่องในโอกาสที่จะเลี้ยงส่งน้องปามี่นะคะ กลับเมืองไทยนะคะ พอดีน้องมาท่องเที่ยวนะคะ ประมาณสามเดือนนะคะ ก็เลยนัดทานข้าวกันจ้ะ ตกลงได้ร้านนี้จ้ะเพื่อนๆ
นี่ เป็นยังไง
อร่อยมาก
อร่อยมาก
So nice.
อื
Main course ก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไทยเราก็คือสั่งมาแล้วก็แชร์กันนะคะ กินรวมกันนะคะ ถ้วยแรกจานแรกอันนี้เป็น Chicken Jalfrezi นะคะ เพื่อนๆจ้ะ เป็นเนื้อไก่นะคะ เพื่อนๆและเครื่องเทศจ้ะ
เราเป็นยู
ส่วนจานนี้นะคะจะเป็นเนื้อค่ะ
เพชรของพี่เพชรน่า
ประเภทเนื้อแล้วก็เครื่องเทศนะคะ
กินมากเลยอ่ะดูดิ
ของ อินเดียนะจ๊ะ
แล้วก็กินกับอันนั้นนะเอา
ส่วนจานนี้นะคะคือ
naan
Pila rice นะคะ มีหอมเจียว แล้วก็ น่าสีเหลืองๆน่าจะเป็นขมิ้นนะคะเพื่อนๆ
naan bread จิ้ม
อันนี้นะคะเป็น garlic naan bread นะคะ หอมกระเทียมมากเลยค่ะ อันนี้นะคะ เอาจิ้มกับน้ำซอส เลิศค่ะเพื่อนๆจ๋าถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองอาหารอินเดียลองเลยนะคะ อร่อยค่ะ ส่วนจานนี้ก็คือเป็นอ่าเป็นกุ้งนะคะ กุ้งใหญ่นะคะ Mango Prawn Masala นะคะ นี่กับข้าวของเรา ส่วนจานสุดท้ายเป็นเนื้อแกะนะคะ Chettinad ออกเสียงผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ คนไทยเรานะคะ สั่งมาแชร์แชร์แชร์กันค่ะ จะได้รู้ว่าแต่ละจานเป็นยังไงบ้างนะคะป้าหนา ก็เริ่มต้นที่ garlic naan bread นะคะเอาจิ้มน้ำซอสค่ะ
Mint leaf อันนี้ขอขอขอจุ่มของพี่เพชร ดูน้ำมันจะเข้มข้นดี
เพื่อนๆจ๋า
นัดเจอนัดยูทูบเบอร์กับ
จิ้มน้ำซอสของอแกงเนื้อนะคะ
อะไรนะ มาเจอ
แล้วก็ขอกินชิมนิดนึง แล้วก็ขออนุญาตนะคะ ขอตัวนะคะ ทานข้าวกับเพื่อนๆนะคะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้ให้ป้าหนาด้วยเด้อจ้า